วันที่สาม
One, two, three, come on!
Come on, come on.
โอ้ โอ้ยยกแขนจะไม่ขึ้น ไม่น่าเชื่อเลยออกกำลังกายขนาดนี้ เหนื่อยมาก เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่สาม ล้ามากครับ แขนนี่ยกแทบไม่ไหวเลย โอ้โห แขนระบมคมเลย
อีกะหัวขนาด
อีกะหัวขนาด
อีกะอีกะ